โอเคไหมผ่านไหม
ได้
อย่างนี้เข้าบ้านได้ไหมคุณต้น
เข้าบ้านได้
เข้าบ้านได้อย่างนี้
อ่า
สุดยอดมากวันนี้เดี๋ยวให้ต้อนกล่าวปิดท้ายขอบคุณทุกคนนิดหนึ่งที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ on time มากนะวันนี้ถึง4 โมงเดี๋ยวเราให้น้องต้อนกลับไปพักผ่อนเพราะจริงๆจะบอกว่าวันนี้น้องต้อนน่ารักมากเนื่องด้วยเหตุบ้านการเมืองที่มันไม่พอเหมาะพอควรเลยนะคะทำให้กิจกรรมครั้งนี้อาจจะมีขลุกขลักไปบ้างนะเราทางเมเจอร์ทางดูโอนะคะในฐานะของผู้จัดนะก็ต้องขออภัยทุกท่านในกรณีที่เกิดความผิดพลาดอันใดเพราะว่าจะบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำแต่เราไม่อยากให้เห็นบ้านการเมืองที่มันแย่อยู่แล้วนะมาทำลายพวกเรากันเองเพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยรักต้อนนะคะของในทีมงานของเราต้องขอบคุณทุกท่านมากที่มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเราจะได้ร่วมกิจกรรมกันอีกนะแล้วก็มีกิจกรรมอย่างนี้กันอีกเดี๋ยวให้ต้อนพูดขอบคุณพี่ๆทุกคนนิดนึง
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่มาร่วมงานวันนี้มีกันนะครับขอบคุณที่ติดตามหนังเรื่องนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องแรกของต้นนะครับหลายๆคนตอนนี้ก็ดูสนุกสนาน enjoy ดีนะฮะบางคนที่ถูกลงโทษไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่าเป็นสีสันนะครับพี่ๆทำให้ทุกคนสนุกนะฮะหัวเราะวันนี้เราก็มีความสุขกันทีเดียวขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณต้อนมากๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเราจะกางแบนเนอร์ถ่ายรูป
วันนี้เรามี เสื้อ
เดี๋ยวเราจะกางแบนเนอร์ถ่ายรูปกันนิดนึง
แบนเนอร์
เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะยืนกันนิดนึงมาเรามาร่วมถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกด้านหลังเลยด้านหลังเลย เดี๋ยวขอนั่งหน่อยข้างหน้าขอนั่งเลยนะคะใครอยู่ข้างหน้าขอนั่งหน่อยขอนั่ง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 ใครพร้อมนั่งข้างหน้าเนี่ยซีเยอะใช่แหละอ่ะต้นตรงกลางพวกกับรถตัวเองเลย เราอย่าถอยหลังเยอะนะเดี๋ยวล้มอ่ะนั่งหน่อยนั่งนั่งข้างหน้าขอนั่งหน่อยนะคะจะได้เห็นทุกคนนะ พี่จ๋านั่งพี่เชื่อหนูพี่จะได้ซีนเด็ดพี่รัก เชื่อพี่ งั้นหนูจะได้ซีนที่ดีมีอีกไหม มีอีกไหม โอเค พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมจะอัพถ่ายเลยยิ้มเลยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เดี๋ยวเย่นะนับหนึ่งสองสามแล้วเย่เลยนะหนึ่ง สองสามเย่ มองกล้องค่ะอย่าได้มองดิฉันนะคะดิฉันไม่ได้ถือกล้องนะคะเอาอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สองสามเย่ พอยัง พอยัง ตากล้องคนไหนยังไม่ได้ภาพบ้างเอายังเอายัง ไอ้คนหนึ่งคนหนึ่ง หนึ่ง สองสามเย้ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก อาจจะให้คนหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะคะคืนรองเท้านิดนึงนะคะขอเอาให้เอา